ข้อ ห้าสิบแปด จีโนไทป์ของคนที่มีเลือดหมู่ A คือ กอไก่ I ใหญ่ A I ใหญ่ O ขอไข่ I เล็ก A I เล็ก A คอควาย I ใหญ่ A I เล็ก หรือ I ใหญ่ A I ใหญ่ A งองู I ใหญ่ A I ใหญ่ O หรือ I ใหญ่ A I ใหญ่ A ที่น้องต้องรู้ก่อนว่า ในเรื่องของหมู่เลือดเนี่ย การควบคุมการเกิดการเป็นหมู่เลือดไหนเนี่ย มันเป็นการควบคุมโดยอาศัยโครโมโซมสอง สองเป็นหนึ่งคู่ถูกไหม ก็คือว่ามีตำแหน่งนี้ที่ตำแหน่งนี้ ได้รับจากแม่อันนึง ได้รับจากพ่ออันนึง ดูว่าเป็นโครโมโซมประเภทไหน โดยที่ ยีนที่มีหน้าที่ในการควบคุมหมู่เลือดเนี่ย มีสามแบบหนึ่งคือ ไอ เอ ไอ บี แล้วก็ I ซึ่งถามว่า ไอ เอ กับ ไอ บี เนี่ย เป็นยีนที่ข่มกันได้ไม่สมบูรณ์ ก็คือถ้า ไอ เอ เจอกับ ไอ บี เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะกลายเป็นคนที่มีหมู่เลือด เอ บี ถูกไหม เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยถือมีศักดิ์เท่ากันข่มกันไม่ได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่ ไอ เอ อยู่กับ I เล็ก ซึ่งเป็นยีนด้อยเนี่ย ก็จะเกิดเป็นหมู่เลือด A เพราะว่า I เป็นยีนด้อย I เป็นยีนด้อยสามารถข่มโดย A ได้สมบูรณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้น การเกิดหมู่เลือดเนี่ย มันก็เกิดจากการที่มี ไอ เอ ไอ บี ไอ ไอ มาเจอกันที่สองตำแหน่งนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะมีหมู่เลือด A ได้ อันหนึ่งจะต้องเป็น I ใหญ่แล้วก็ A ถูกไหม ส่วนอีกอันนึง ถ้าเป็น I ใหญ่ A ก็คือเป็นหมู่เลือด A เพราะว่าเข้ากันด้วยกันทั้งคู่ถูกไหม ถ้าอันนึงเป็น I ใหญ่ A บวกกับ I เล็กก็เป็นหมู่เลือด A เพราะว่าอะไร เพราะ I เล็กเป็น ยีนด้อยถูกไหม ซึ่ง I เล็กเนี่ยจะแสดงออกมาเป็นหมู่เลือด O ได้ก็ต่อเมื่อ I เล็กคู่กับ I เล็กเท่านั้น ถ้า I ใหญ่ A คู่กับ I ใหญ่ B ก็จะกลายเป็นหมู่เลือด เอ บี เพราะ A กับ B ข่มกันได้ไม่สมบูรณ์ก็จะแสดงออกของทั้งสองลักษณะนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถาม จีโนไทป์ จีโนไทป์ก็คือลักษณะทางพันธุกรรมถูกไหม ส่วนฟีโนไทป์ ฟี โนไทป์คือลักษณะที่แสดงออก จีโนไทป์เป็นได้หลายแบบ แต่ฟีโนไทป์คือออกมาเป็นหมู่เลือด A เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจีโนไทป์อะไรที่ทำให้เกิดหมู่เลือด A ก็ต้องดู ไอ เอ ไอ โอ I อย่างนี้มีไหมไม่มีถูกไหม เพราะ ไอ โอ คือ I เล็ก ที่เป็นยีนด้อยนั่นเอง ข้อนี้ผิด ขอไข่ มันไม่มี I เล็กที่เป็น A ถูกไหม เพราะ I เล็กจะต้องเป็นยีนด้อยเป็นหมู่ของ O ไม่มี A อย่างนี้ ส่วนข้อคอควายเป็น I ใหญ่ A กับ I เล็ก I ใหญ่ A กับ I เล็กหมายความว่ายังไง ก็แสดงว่าอ๋อ มันเป็น I ใหญ่ข่มยีนด้อยได้สมบูรณ์ ก็กลายเป็นหมู่เลือด A I ใหญ่ A กับ I ใหญ่ A ก็เป็นหมู่เลือด A ถูกไหม เพราะว่าทั้งคู่เหมือนกัน ส่วนข้ององูมันไม่มี I ใหญ่ O เพราะว่าต้องเป็น I เล็กอย่างนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นในข้อ สี่ ข้อนี้ ข้อที่เป็นจีโนไทป์ของหมู่เลือด A ก็ต้องตอบข้อคอควายนั่นเอง ก็คือเป็นหมู่เลือด A ใหญ่ สอง ตัว หรือหมู่เลือด A ข่มหมู่เลือด I ซึ่งเป็นหมู่เลือดด้อยได้สมบูรณ์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสรุป หมู่เลือดเนี่ยมันเกิดจากการควบคุมโดยยีนสองตำแหน่งถูกไหม โดยที่อันนึงมาจากพ่ออันนึงมาจากแม่ มีทั้งหมด สาม รูปแบบให้เลือกก็คือเป็น I ใหญ่ A I ใหญ่ B และ I เล็ก ซึ่งการที่จะเกิดเป็น หมู่เลือดต่างๆ ก็เกิดจากการ combination กันของ สาม ตัวนี้ จะเป็นหมู่เลือด O ได้ในกรณีเดียวก็คือ I เจอกับ I ก็คือเป็นยีนด้อย จะเป็นหมู่เลือด A ได้ก็ต่อเมื่อ I คู่กับ ไอ เอ หรือว่า ไอ เอ คู่กับ I เล็ก ซึ่งเป็นยีนด้อย แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามที่ ไอ เอ คู่กับ ไอ บี ก็จะกลายเป็นหมู่เลือด เอ บี เพราะข่มกันได้ไม่สมบูรณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยต้องตอบข้อคอควายนั่นเองคือจีโนไทป์ดังนี้ทำให้มีฟีโนไทป์หรือว่าเป็นลักษณะของหมู่เลือด A นั่นเองนะคะ